สวัสดีครับ ชาว ROX คลิปที่แล้วเรามาทำสะท้อนกายภาพ วันนี้เราจะมาทำสะท้อนเวท เพื่อนๆขอมา ทำไมไม่ทำสะท้อนเวทดู แล้วก็สะท้อนเวทนี่ เพื่อนบอกว่ามัน มันไม่สะท้อนใน เค วี เอ็ม เราจะมาลองดูกันครับ ว่าการตี monster มันจะเป็นยังไง มันสะท้อนไหม เพื่อนๆช่วยกันดูด้วยนะครับ ช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกัน ผมผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้สะท้อนเวทผมจะอยู่ที่ มีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับ ครับ มาช่วยกันดูแล้วก็ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ นี่มายืนให้มันตีก่อน นี่ครับ มันโจมตี เป็น damage ขาวๆนี่น่าจะเป็นกายภาพเนาะครับเนาะ อืม ผมว่าไม่น่าจะเป็นอย่างอื่น อืม นี่ครับ ครับ วิชาธาตุ วิชาธาตุจะยิงเวทลงมาครับ นี่ครับ ครับผม นี่ครับ มันยิงอะไรหลายๆอย่างเลยครับ แล้วยิงเวทนี่ นะไล่ลงมาเรื่อยๆ สีเหลืองๆนี่ผมนึกนี่ครับ ผมนึกว่าเป็นสะท้อนเวทนะครับ มันไม่ใช่นะครับ เหลืองๆนี่นะครับ มันยิงใส่เรานี่ อืม เห็นไหมครับ มันไม่สะท้อนเลยนะครับ มันไม่ใช่สะท้อนเวทครับ อืม มัน มันน่าจะเป็นที่ monster โจมตีเรานะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ผมจะถอดโล่ โล่ผมจะมีการ์ด การ์ดเวทอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็ถอดออกมา เซตเราจะได้ไม่สมบูรณ์ ผมจะมีสะท้อนอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ สะท้อนเวท เรายังโดนเท่าเดิมอยู่นะครับ เก้าพันสี่ร้อย เก้าพันสี่ร้อย นี่ครับ ชุดที่มันยิงเวท มันจะไม่มีสะท้อนเลยนะครับ อืม ผมเรียกว่าเวทนี่มันไม่สะท้อนหรือเปล่า ดูดิ อืม นี่ มันเป็น damage ที่ monster โจมตีเราครับ ตัวสีเหลืองๆนี่ นี่ครับ นะครับ ผมลอง ถอดออกหมดเลยนะครับเนาะ จะได้รู้ว่ามันเป็น damage ของ monster ครับ นี่ครับ ไม่มีสะท้อนแล้วนะครับ นะครับ กายภาพก็ไม่สะท้อนแล้วครับ นี่ครับ ผมเรียกว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่า หรือว่ามันมันไม่สะท้อนเวทครับ อืม ไหนใส่หรือว่าต้องให้นักเวทใส่หรือเปล่าไม่รู้เนาะ ก็ช่วยกันวิเคราะห์ครับ นี่ครับอืมมันเป็นเวทยิงเรานะครับไม่มีสะท้อนเลยอ่าใส่เข้าไปก็ไม่มีสะท้อนเลยครับเดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน จะได้เห็นกันชัดๆ นะครับ นี่ครับมันยิงเรา นะไม่มีสะท้อนเลยครับ นี่ขาวๆก็เป็นกายภาพ ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันครับ ครับผม วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ